ครับสวัสดีครับวันนี้ชบารถบ้านได้ Honda Accord มานะครับผมปี 2001 นะเป็นตัวงูเห่านะครับผมสีบอลทอง ภายนอกภายในสวยงามนะครับสีสันภายนอกสวยนะครับผมสีนี่ประมาณ 95% นะครับผมไม่มีรอยด่างไม่มีรอยซีดนะริ้วรอยนิดๆหน่อยๆตามการใช้งานแทบมองไม่เห็นนะครับผม เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานติดรถมาเลยนะครับผมดิสเบรก4ล้อ ช่วงล่างวิ่งดีนะเจ้าของเปลี่ยนแหลกมาเรียบร้อยแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่มีดัง แล้วก็ช่วงล่างนี่คือหนึบเลยวิ่งดีน้ำมันล้วนนะครับผม เครื่องยนต์ 2.3 เบนซินนะครับผมน้ำมันล้วนไม่เคยแก๊ส วิ่งทางไกลได้สบายนะครับผมใครที่วิ่งทางไกลนะลองเอาคันนี้ไปใช้ดูนะครับผม จากอดีตหลักล้านนะคันนี้อดีตหลักล้านเลย Accord ตัวนี้ตอนนี้เหลือแค่หลักหมื่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดราคาไว้ไม่แรงมากเท่าไหร่ถ้าใครสนใจเดี๋ยวลองเข้ามาดูได้นะ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองทดสอบรถ วิ่งกลับจากกัลปพฤกษ์ไปสมุทรปราการบ้านเรานะครับผม ลองดูก่อนว่าเป็นยังไงนะแต่ถ้าขับมาได้สักพักหนึ่งละถือว่าโอเคอยู่นะครับผม ใช้ได้อยู่ หนึบเลยครับเกาะถนนดีครับผม ไม่ต้องห่วง ผมจะลองรถให้ดูนะตอนนี้เราอยู่แถว เดอะมอลล์ท่าพระนะครับกำลังจะขึ้นทางพระราม 3เพื่อกลับบ้าน ไมล์ขึ้นครบทุกจุดนะครับผม ความร้อนไม่มีขึ้นนะ นี่นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับผม ภายในถือว่ายังสมบูรณ์อยู่ แทบจะ 100% เลย กระจกมองข้างไฟฟ้าพับได้นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูก่อนคร่าวๆนะ พวงมาลัยปรับระดับได้ด้วย แผงประตู ซ้ายขวาไม่มียับนะครับผมกระจกไฟฟ้าสี่บานขึ้นลงได้หมดนะ ตอนนี้เรากำลังขึ้นถนน พระราม 3นะครับผม กลับไปบ้านนะสมุทรปราการ จะลองดูนะครับผม เข้าโค้งเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาทดสอบถนนพระราม 3กันนะถนนนี้ถือว่าโหดอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะลองดูช่วงล่าง ว่ากระเทือนแล้วจะมีเสียงดังหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้นะครับ รถราคาระดับขนาดนี้ละผมว่าช่วงล่างก็หนึบอยู่ เหมือนกันนะหม้อน้ำเจ้าของเก่าเปลี่ยนเป็นปีเนียมาด้วยครับผมระบายความร้อนได้ดี ช่วงล่างลูกค้าเจ้าของเก่าทำมาแล้วด้วยแล้วก็น้ำมันเครื่องนะครับผมเปลี่ยนถ่ายมาแล้ว ใช้งานได้ทันทีนะ ผมจะตั้งราคาไว้ประมาณ 60,000 กว่าบาทแล้วกันนะครับถ้าใครสนใจ ลองทักติดต่อมาดูนะต่อรองราคาหรือจะจบยังไงลองโทรมาคุยกันดีกว่านะครับผม แล้วก็หรือจะให้ส่ง เราส่งได้นะครับผมมีค่าส่ง ตามระยะทางนะเดี๋ยวเราก็ต้องตกลงค่าส่งกันนะครับผมเพราะผมต้อง มีคนไปรับนะค่าเดินทางค่าอะไร เราไม่ได้ขายแพงมากนะครับผม แต่ถ้าจะต่อราคา ก็มารับรถเองเราพอลดให้ได้ครับผมแต่ถ้าจะต่อเยอะแล้วก็ให้เราไปส่งด้วย เราไม่ไหวจริงๆนะครับผมคุยกันตรงๆเลยเพราะว่าเราต้องมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางเนาะ ถ้าเราต่อราคาด้วยให้เราไปส่งด้วยถ้ากำไรไม่เหลือนะครับผม เราก็ไม่ไหวถ้าลูกค้าสะดวกจะมารับเองเราก็มาคุยราคากันให้เราลดได้นิดหน่อยค่าน้ำมันค่านู่นค่านี่คุยกันได้ครับ ไม่มีปัญหาครับตรงนี้คุยกันตรงๆเลย เราทำธุรกิจเราก็ต้อง มีผลกำไรบ้างนะครับผมแต่ผมไม่มีลูกน้องไม่มีหน้าร้านไม่ได้เช่าที่ก็ไม่เป็นไรครับตรงไหนลดให้ได้คุยกันได้ก็ลดกันไปดีกว่านะช่วยเหลือกันไปสำหรับคนที่อยากได้รถ แบบไม่ต้องผ่อนนะครับผมพอมีกำลังซื้อแค่หลักหมื่นแต่ได้รถหรูแบบนี้ไปใช้นะครับผม ก็ลองดูนะครับลองพิจารณาดูนะเดี๋ยวผมจะรีวิวให้อีกทีนึงเดี๋ยวผมขอเอารถไปล้างก่อนไปเก็บล้างทำความสะอาดนะครับ เคลียร์ก่อนนะครับผมแล้วผมจะตั้งขายตามสภาพนะ อาจจะต้องมีไปเก็บงานบ้างเล็กๆน้อยๆยังไงลูกค้าก็ลองดูพิจารณากันดูนะครับผม ว่าจะยังไง เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะตั้งราคาไว้ไม่แรงมากครับก็ ไม่อยากให้ต่อกันเยอะเพราะว่ามีค่าใช้จ่ายเนาะ แต่เราก็พอลดให้ได้แหละครับถ้ามาเอาเองถ้าไปส่งผมก็ อาจจะขอค่าน้ำมันหน่อยค่าเดินทางหน่อยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้กำไรเยอะแยะมากมาย เราเน้นขายไวนะครับผมเน้นรถหลักหมื่นเราเน้นขายไว หาซื้อรถสวยๆมาขาย ราคาแรงหน่อยแต่ได้กำไรไม่เยอะนะครับ คนใช้ก็เอาไปใช้ต่อก็คุ้ม เราอยู่ถนนพระราม 3แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองขับไปเรื่อยๆเนาะ ถนนปู่เจ้านะครับแล้วเดี๋ยว ผมจะเอาไปทำความสะอาดล้างสีดูดฝุ่นนะครับผมขัดเคลือบสีดู มันจะขึ้นเงาประมาณสักขนาดไหนนะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันอีกที เดี๋ยวผมจะลองเอาไปล้างทำความสะอาดนะครับคันนี้ต้องเอาไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ขัดเคลือบสีดูนะให้รถเงาขึ้นฉ่ำขึ้นนะครับผม ล้างเก็บงานทำความสะอาดนะครับภายนอกภายในเพื่อเตรียมการขายอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้อีกทีหนึ่งนะตอนที่ถึงคาแคร์แล้วล้างรถเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วก็จะมารีวิวให้ดูรอบๆคันนะครับผม แล้วก็ดูพวกระบบไฟฟ้าเครื่องยนต์นะว่า ใช้งานได้ครบทุกจุดจริงหรือเปล่านะแต่แอร์เย็นนะครับผมแอร์เย็นมากเลยตอนนี้ ใช้ได้เลยครับแอร์หนามาก ช่วงล่างดีนะครับผมไม่มีดังนะ ช่วงล่างไม่มีดังเลย ถือว่าผ่านอยู่ สำหรับคนที่มองหารถหลักหมื่นนะครับเอาไว้ใช้งานสภาพดูดีหรูหรานะเมื่อก่อนขายคันเป็นล้านนะครับแต่ตอนนี้เหลือหลักหมื่น ลองเอาไปใช้งานดูนะครับ ความหรูหรายังคงอยู่นะแต่ว่าราคาถูกกว่าเดิมโคตรคุ้มเลยครับผมคันนี้ เดี๋ยวเราไปเก็บล้างทำความสะอาดให้ขัดเคลือบสีให้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมรอติดตามชมนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเรารีวิวให้ดูนะครับผมช่วงตอนกลางคืนนะ ไฟหน้านะครับผมติดครบนะมีไฟตัดหมอก มาให้ด้วยนะครับผมสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราดูภายในนะเป็นยังไงนะครับผม นี่ครับผม มีไฟข้างประตูให้นะ ไฟส่องสว่างข้างประตูนะครับ แล้วก็ไฟหัวมุมเสานะครับภายในห้องโดยสาร ไฟเพดานนะครับ ใช้งานได้จริงนะ ขอรีวิวให้ดูตอนกลางคืนนะครับผม ช่วงสั้นๆนะครับ ระบบไฟภายใน นี่คือระบบไฟภายในนะครับ เดี๋ยวเรารีวิวให้ดูช่วงสั้นๆนะ ประมาณนี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะรีวิวอีกทีนึงนะ ตอนล้างเสร็จแล้วนะครับ ครับผมวันนี้ <coughs> เราชบารถบ้านจะพามาเจอกับเจ้า Honda Accord นะครับผมปี 2001 นะ ที่เขาเรียกกันว่าตัวงูเห่านะครับ Accord คันนี้สีบรอนซ์ทอง สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมเครื่องยนต์เบนซินนะไม่เคยแก๊สคันนี้ เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับ เดี๋ยวเราจะลองพาชมรีวิวภายนอกให้ดูก่อนนะ ว่าเป็นยังไงนะครับผม มาชมกันนะครับ Honda Accord สีบรอนซ์ทองนะ รถบ้านแท้ๆเลยนะครับผม ไม่ใช่รถประมูลนะครับคันนี้ สภาพสีสันภายนอกสวยงาม มีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆตามการใช้งานนะครับ สีสันด้านหลังสมบูรณ์นะครับผม ไม่มีชนหนัก สีรอบๆคันประมาณนี้นะครับ ล้อแม็กเดิมโรงงานนะคันนี้ เป็นดิสเบรก4ล้อเลยครับผม โคมไฟหน้าใสๆนะครับ โคมไฟคู่หน้าใสๆเลย สีสันภายนอกไม่มีซีดไม่มีด่างนะ ลองดูได้เลยครับ ล้อแม็กเดิมจากโรงงานมีดิสเบรก4ล้อ อันนี้เราพาดูแบบใกล้ๆนะครับ สีหลังคาไม่มีซีดไม่มีด่างนะ รถจอดอยู่ในที่ร่มนะครับคันนี้ เดี๋ยวพาดูแบบใกล้ๆ โคมไฟท้ายนะ สมบูรณ์ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ โลโก้ Accord ยังอยู่ เดี๋ยวเราดูภายในนะครับ คันนี้นะ เบาะฝั่งคนขับนะครับ เป็นแบบปรับไฟฟ้า ใช้งานได้ กระจกไฟฟ้า4บานนะครับผม ใช้งานได้ครบทุกบาน เดี๋ยวเราลองให้ดูนะ นี่นะครับ กระจกไฟฟ้า4บานขึ้นลงได้หมด ภายในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ เบาะเดิมแท้ๆเลยครับ จากโรงงานติดรถมานะ คอนโซลด้านหลังสะอาดไม่มีรอยยับรอยขีดข่วนรอยขาดนะครับ เพดานบนสวยนะ มีไฟเสาด้วยนะครับ ตัวนี้ ไฟเสาใช้งานได้นะ ไฟเสายังใช้งานได้อยู่นะครับ แล้วก็ไฟประตูส่องสว่างนะ เวลาเราลงจากรถในช่วงมืดๆนะครับ ผมจะมีไฟส่องสว่าง ภายในเป็นเกียร์ออโต้นะครับ รถเป็นเกียร์ออโต้ แอร์เย็นใช้งานได้ปกติเลยครับผม วิทยุใช้งานได้นะครับ วิทยุใช้งานได้คอนโซลสวยนะครับผมตัวนี้เป็นแอร์แบ็กนะ เป็นแอร์แบ็กนะครับ ช่องแอร์สมบูรณ์หมด พวงมาลัยแอร์แบ็กเลยครับผม เตือนไมล์นะครับผมประมาณนี้นะ ไมล์ขึ้นครบใช้งานได้หมดนะครับผมภายใน ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ 100% เลยเกือบจะ 100% เลยแหละ มีตำหนิแค่พวงมาลัยนิดเดียวนะครับผม รถใช้งานเนาะต้องมีเจอคราบเหงื่อคราบอะไรบ้างครับเป็นธรรมดา นี่นะครับภายในค่อนข้างสวยสมบูรณ์สะอาดจริงๆ ประมาณนี้เนาะวิทยุใช้งานได้ กระจกมองข้างพับได้นะครับ พับได้ทั้งสองบานเลย พับไฟฟ้า แผงประตูนะครับสี่บานไม่มียับนะเป็นกำมะหยี่ทั้งหมดเดิมๆมาจากรถเลยครับ ประมาณนี้เนาะ เราจะพาดูห้องเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.3 เครื่องยนต์ 2003 นะ เครื่องยนต์เดิมเลยนะครับซอกเซอร์คานเดิมหมดเลยครับ ไม่มีชนหนักมาเพจอยู่ครบนะ หม้อน้ำใส่อลูมิเนียมมาด้วยครับผม ข้อดีคือระบายความร้อนได้เร็วนะครับผมจบเลยคันนี้ คือได้หม้อน้ำอลูมิเนียมมาถือว่าคุ้มแล้วครับผมเลขตัวถังมีนะครับ เครื่องยนต์สวยๆสะอาดเลยไม่มีคราบเหนียวคราบน้ำมันนะครับ รถคันนี้พร้อมใช้นะวิ่งทางไกลได้สบายเลยนะครับเครื่องยนต์ขนาดนี้ ดู ซอกคานเดิมนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองพาชมดูนะครับ รถพร้อมใช้งานนะ น้ำมันเบรกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ลูกค้าเปลี่ยนมาแล้วนะครับผมน้ำยาหม้อน้ำยังอยู่เลยนะคันรถคันนี้เติมน้ำยาหม้อน้ำด้วยนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะ วิ่งทางไกลได้สบายเดี๋ยวเราพามาดูด้านหลังบ้างนะครับ เก็บของได้เยอะเลย กว้างขวาง ล้อยางอะไหล่นะครับผม อยู่ครบนะ หลังเดิมนะครับผม คันนี้ไม่มีแก๊สนะ ไม่เคยดมแก๊ส ไม่เคยติดแก๊สด้วย ครับ ประมาณนี้นะ ห้องโดยสารด้านหลังกว้างมากนะ นั่งได้หลายคนเลย บอกเลยว่ากว้างจริงๆ รถอดีตหลักล้านนะครับผม Honda Accord งูเห่าคันนี้นะ ปี 2001 อดีตหลักล้านนะ ตอนนี้เหลือแค่หลักหมื่นนะครับผม ใครที่สนใจรถครอบครัวหรูหราสไตล์นี้นะครับ ลองทักลองสนใจลองโทรเข้ามากันได้นะ ทางชบารถบ้านยินดีให้บริการนะครับ รถสวยครับ ดูดีอย่างมีระดับเลย อดีตหลักล้านเหลือแค่หลักหมื่น ตอนนี้ยังใช้งานได้อยู่ปกติครบถ้วนนะครับผมทุกอย่าง ภายในสวยสะอาดสมบูรณ์กว้างขวางมากครับผมเหมาะกับเป็นรถครอบครัวนะ ใครที่เดินทางกลับต่างจังหวัดใกล้ๆสงกรานต์ช่วงนี้นะ หารถสวยๆหรูๆไปใช้ขับกลับบ้านนะ ลองดูคันนี้นะครับผมเจ้า Honda Accord ปี 2001 สีบรอนซ์ทองนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะ ลองทักลองติดต่อเข้ามาได้ที่เพจชบารถบ้านนะครับผม Facebook ชบารถบ้าน แล้วก็ YouTube ชบารถบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะลงราคาลงรายละเอียดไว้ให้ สนใจยังไงลองทักสอบถามกันเข้ามาได้นะ เราคุยกันได้ง่าย ๆ นะครับผมถ้าคนสนใจจริงนะมีบริการส่งนะครับ กรุงเทพและปริมณฑลนะ ค่าใช้จ่ายตามที่เราตกลงกันไว้นะ เดี๋ยวเราจะตกลงค่าใช้จ่ายกันถ้ามีลูกค้าสนใจที่จะให้เราไปส่งนะ เราไปส่งมาหลายเคสละ เดี๋ยวถ้ายังไงวันนี้ผมขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับกับคันต่อไป ขอบคุณครับ